ทำแฮตทริกใส่แมนซิตี้รีวิว Viktor Gyokeres ครับ วันนี้มารีวิวในร่าง standard มาในสไตล์ Goal Poacher ครับส่วนวิธีในการอัพก็ประมาณนี้เลยครับ จะไปเพิ่ม speed ถึง 90 ครับ ค่าพลังที่โดดเด่นของเขาจะเป็นการหาช่อง 86 ครับ การจบสกอร์ 88 speed 90 ครับ speed ต้น 80 ยิง power 88 ครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งของร่างกาย 90 stamina 90 ครับ ส่วนสกิลที่ให้มานี่ถือว่าให้มาครบเลยครับ ถ้าอยากจะใส่เพิ่มก็จะเป็น one touch pass ก็ได้ครับเล่นหน้าคู่ความรู้สึกหลังจากที่ได้เล่นตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่แบบหาช่องดีครับทุกคน แนะนำให้ไปหยิบหน้าคู่ครับ บอกเลยว่ามีจุดจัดเลยนะ เรื่องของการครองบอลของเขาอาจจะทำได้ไม่ดีครับ แต่เรื่อง speed นี่ถือว่าดีส่วนการจบสกอร์ของเขานี่ถือว่าโอเคเลยนะครับอยู่ในระดับที่โอเคนะ เรื่องของลูกกลางอากาศก็ถือว่าใช้ได้ครับทุกคนถือว่าโหม่งดีอยู่ครับตัวนี้ บางทีก็โหม่งแบบเอาเรื่องครับ ตัวนี้ก็มีการ์ดเขียวแล้วครับ แล้วก็ร่างพิเศษนะ แต่วันนี้ผมมารีวิวร่าง standard ครับ จะได้หากันมาเล่นง่ายครับทุกคน อยากให้ผมรีวิวเพชรในตรงหรือว่าตัวไหนก็ขอกันมาได้ครับทุกคน ฝากกดใจฝากกดติดตามให้ผมนะส่วนวิธีในการหาก็ให้เราเลือกมาที่สโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเลยครับ แล้วก็กองหน้านะ